สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านเกษตรไทย วันนี้ขอนำเสนอการขยายพันธุ์มะเฟืองหวานด้วยวิธีการตอนกิ่งแบบง่ายๆ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้รากติดทุกกิ่ง ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ สำหรับมะเฟืองต้นนี้ให้ผลดกและมีรสชาติที่หวานฉ่ำ จึงเหมาะต่อการขยายพันธุ์เพื่อนำกิ่งที่ได้ไปปลูกต่อ ซึ่งวิธีการเลือกกิ่งตอนนั้น ควรเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป เมื่อเลือกได้แล้วให้ใช้มีดคมๆฟันเพื่อนำเอาเปลือกออก ต่อจากนั้นก็พยายามขูดเนื้อเยื่อออกให้หมด จากนั้นก็นำเอาขุยมะพร้าวที่ได้ผ่านการแช่น้ำซึ่งได้บรรจุเอาไว้ในถุงพลาสติกมาทำการห่อหุ้ม การแช่ขุยมะพร้าวไว้นานๆเพื่อให้สารแทนนินที่มีอยู่ในขุยมะพร้าวนั้นจางลง เพราะสารแทนนินในขุยมะพร้าวนั้นจะทำให้รากพืชไม่แข็งแรงครับ แล้วควรบีบน้ำออกเพื่อให้ขุยมะพร้าวชุ่มน้ำอย่างพอดี เมื่อห่อหุ้มเสร็จแล้วก็ให้นำเชือกฟางมามัดให้แน่น จากนี้ก็รอไป สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วัน รากของกิ่งมะเฟืองหวานก็จะออกมาให้เห็น และในตอนนี้เวลาได้ผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า วันแล้วครับ เราสามารถที่จะมองเห็นรากของกิ่งมะเฟืองหวานที่ตอนเอาไว้บ้างแล้ว เราอาจจะรอเวลาต่อไปอีกเพื่อให้มั่นใจได้ว่ารากที่ออกมานั้นแข็งแรงเต็มที่ ขอขอบคุณที่รับชม หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อบ้านเกษตรไทยคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ